เพื่อนๆสามารถใส่นาฬิกาตัวนี้ไปทำกิจกรรม อะไรก็ได้นะครับ บนโลกใบนี้ทุกมุมโลกได้เลย สวัสดีครับนันติบ็อกก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์ gadget ดีๆเนี่ยที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น smartwatch ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทาง Mibro นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Mibro GS Active ครับผมบอกเลยครับเพื่อนๆว่าตัวนี้โอ้โหฟังก์ชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยครับเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษพิเศษอะไรบ้างนะครับวันนี้ติดตามรับชมครับ Mibro GS Active ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด มาพร้อมกับ GPS Built-in ในตัว smartwatch ดีไซน์สปอร์ตที่มีให้เลือกด้วยกันสีสี สี Gold สี Black สี Grey และสี White อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี Mibro GS Active คู่มือ สายชาร์จแบบ Mibro สายเปลี่ยนแบบผ้า หากเพื่อนๆยังไม่ถูกใจสายเปลี่ยนนะครับ สามารถดูได้ในตลาดออนไลน์นะครับ เป็นขนาด 22 มม นะครับ สายที่ติดมากับตัวนาฬิกาเป็นซิลิโคนอย่างดี ใส่นุ่มสบาย มีความยืดหยุ่นสูง ไม่อมเหงื่อ เป็นครั้งแรกของทาง Mibro กับหน้าจอความสว่าง 1,000 nit สามารถใช้งานสู้แสงได้อย่างสบายเลยครับ หน้าจอยังเป็นแบบ AMOLED ขนาด 1.3 นิ้ว ความละเอียด 360 คูณ 360 พิกเซล มีเม็ดพิกเซลขนาด 277 ppi มาพร้อมความลื่นไหล และการตอบสนองหน้าจอระดับ 60 เฮิรตซ์ วัสดุตัวเรือนเป็นพลาสติกเกรดพิเศษ มีความแข็งแรงทนทานสูง ส่วนด้านข้างนะครับจะมีปุ่มการใช้งานอยู่ 2 ปุ่ม ปุ่มด้านบนเป็นปุ่ม Home ปุ่มด้านล่างสีแดงตรงนี้เป็นปุ่มแบบสปอร์ต เชื่อมต่อบลูทูธ 5.3 ความจุแบตเตอรี่ 400 มิลลิแอมป์เวลาในการใช้งาน ถ้าเป็นโหมดปกตินะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 20 วัน ถ้าเป็นโหมดแบบว่า Standby ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเนี่ย ก็อยู่ได้ถึง 50 วันเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นโหมด GPS เนี่ย ก็อยู่ได้แค่ 15 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่บุคคลด้วยนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยใช้งานในรูปแบบไหนกัน รองรับการเชื่อมต่อ GPS ผ่านระบบดาวเทียมที่ให้มาถึง 5 เครือข่าย ไม่ว่าจะเป็น GPS BDS GloNet Galileo QZSS อัปเกรดการตรวจจับใหม่ เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ให้มาสูงสุดถึง 10 แกน และยังสามารถวิเคราะห์การออกกำลังกาย รวมถึงกิจกรรมต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมความแม่นยำมากกว่าเดิม ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวถึง 4 ตัว Seek Beat Motion Algorithm วิเคราะห์ข้อมูลการออกกำลังกายที่ถูกพัฒนาโดย Mibro ทำงานร่วมกับโหมดออกกำลังกายและ GPS ที่ถูก built-in ในตัวนาฬิกา สามารถวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลการออกกำลังกายได้อย่างละเอียด ข้ามข้อจำกัดการออกกำลังกายด้วยโหมดออกกำลังกายที่มีมาให้ถึง 150 โหมด สำหรับในส่วนตรงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆว่าหากเพื่อนต้องการเพิ่มโหมดออกกำลังกายนะครับให้เข้าไปเพิ่มภายในแอปพลิเคชันนะครับ เพราะในตัวนาฬิกาเนี่ยจะมีแค่บางส่วนเท่านั้น 4PD Health Tracking อัปเกรดการวิเคราะห์ด้านสุขภาพใหม่ที่แม่นยำกว่าเดิม ของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ที่พร้อมเก็บข้อมูลและแจ้งเตือนเมื่อถึงจุดอันตราย อัปเกรดและตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละวันได้มากกว่าเดิม แสดงคุณภาพอากาศ รังสี UV พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก และกระแสน้ำ มาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันสักหน่อยนะครับ ก่อนอื่นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mibro Fit นะครับ ทั้งใน Android และ iOS นะครับ Watch Face หลักที่ตัวนาฬิกามีมาให้นะครับ ตรงนี้สามารถแตะเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ Watch Face หลักๆนะครับจะมีอยู่ 6 รูปแบบนะครับ ถ้าหากเราต้องการเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ สามารถเพิ่มได้อีก 4 รูปแบบนะครับ รวมแล้วเป็น 10 รูปแบบนะครับ การใช้งานปัดจากบนลงล่างนะครับ ตรงนี้เป็นเมนูลัดนะครับ เราสามารถเลือกไปตั้งค่าจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับการปัดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ
ส่วน
ตรงนี้เป็นการเตือน message ข้อความต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราแจ้งเตือนไว้นะครับ เราสามารถเข้าไปเปิดการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยได้ภายในแอปพลิเคชันนะครับ ปัดไปทางด้านซ้ายเป็น widget ต่างๆนะครับ วัดอัตราการเต้นหัวใจ วงแหวนสุขภาพ สภาพอากาศ เราสามารถเลือกดูสภาพอากาศล่วงหน้าได้เลยนะครับ หรือว่าจะดูว่าพระอาทิตย์ขึ้นตอนไหน พระจันทร์ขึ้นตอนไหน จันทรคติ วงโคจรพระจันทร์ หรือแม้กระทั่งกระแสน้ำ วัดออกซิเจนในเลือด ตรวจวัดสุขภาพการนอน ทั้งภายในตัวนาฬิกาและสามารถดูเพิ่มเติมได้ภายในแอป ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มทิศมีมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าดูสะดวกมากๆเลยนะครับ ต่อไปปัดไปทางด้านขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลรวมๆของภายในวันนี้นะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับว่าเราจะเลือกฟังก์ชันไหนมาใส่ไว้ด้านข้างของตัวนาฬิกานะครับ จะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านบนตรงนี้เป็นปุ่ม Home นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีฟังก์ชันเมนูต่างๆเนี่ยให้เราเลือกใช้งานเนี่ยมากมายเลยครับ ผมคงเลือกเปิดใช้งานให้ดูไม่หมดนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆลองดูบางส่วนที่ผมเปิดใช้งานแล้วกันนะครับ ตัวนาฬิกานะครับก็จะมีปุ่มหนึ่งครับปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับเป็นปุ่มสปอร์ตนะครับเราสามารถเข้าเมนูลัดของโหมดกีฬาต่างๆเนี่ยได้จากตรงนี้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเข้าตรงหน้าหลักนะครับจะสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับนาฬิกา Mibro GS Active นะครับซึ่งเป็นตัวรุ่นใหม่เนี่ยวันนี้ผมจะทดสอบ GPS นะครับเพราะว่านาฬิการุ่นนี้มี GPS ถึง 5 ระบบด้วยกันนะครับ 5 ระบบเนี่ยถ้าพูดถึงดาวเทียมเนี่ยก็ประมาณ100กว่าดวงครับซึ่งมันเยอะมากๆเลยแสดงว่าเพื่อนๆสามารถใส่นาฬิกาตัวนี้ไปทำกิจกรรม อะไรก็ได้นะครับบนโลกใบนี้ทุกมุมโลกได้เลยวันนี้ผมจะพิสูจน์นะครับโดยการวิ่งรอบสวนที่นี่นะครับซึ่งรอบสวน1รอบเนี่ยเท่ากับ2กิโลนะเพื่อนๆแล้วมาดูซิว่าเจ้านาฬิกาเนี่ยจะมีความแม่นยำขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอนาฬิกาเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์ระหว่างกล้องนะครับกับตัวหน้าจอของนาฬิกานะครับตัวนาฬิกาเองเนี่ยที่ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่ได้มีผลหรือว่ามีคลื่นแต่อย่างใดนะครับ สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับผมก็เปิด GPS เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสังเกตว่าจะมีวงสีรอบๆเนี่ยตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าโซนอัตราการเต้นของหัวใจนะครับซึ่งมีมาให้เราด้วยนะครับ เนี่ยสะดวกมากๆเลย ในส่วนตรงนี้นะครับผมทดสอบกับระยะทางเนี่ยแค่2กิโลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันครับว่าความแม่นยำเนี่ยจะมากน้อยสักขนาดไหนนะครับนี่ก็ระยะอยู่ที่ 1.8 กิโลนะครับเหลืออีก200 เมตรเท่านั้นนะครับ วิดีโอด้านซ้ายมือนะครับเป็นระยะทางจริงๆตอนที่ผมวิ่งเข้า2กิโลนะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่านี่ครับค่อนข้างจะเป๊ะหรือแม่นเลยนะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยเป็นรายละเอียดข้อมูลหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปมาทดสอบการกระโดดเชือกกันนะครับตรงนี้นะครับผมจะกระโดด100 ครั้งนะครับ วิดีโอด้านซ้ายมือที่เห็นนะครับคือผลงานที่ผมกระโดด100 ครั้งนะครับตรงนี้ก็คือ100 ครั้งจริงๆนะครับถือว่ามีความแม่นยำสูงมากเลยนะครับ ต่อไปมาทดสอบการต่อยมวยนะครับผมบอกเพื่อนๆเลยครับว่าโหมดต่อยมวยเนี่ยเป็นโหมดที่สนุกมากๆนะครับแต่ว่าเหนื่อยมากๆเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆลองดูสิครับเนี่ยด้านซ้ายมือวิดีโอที่เห็นเนี่ยผมต่อยเนี่ยไม่ถึง2นาทีนะครับแต่ว่าหัวใจผมเนี่ยเต้นขึ้นไปถึง143เลยนะครับ โหเหนื่อยสุดๆเลยครับ หลังจากเสร็จกิจกรรมนะครับตัวนาฬิกาเองเนี่ยก็จะประมวลผลมาให้เรานะครับซึ่งเราสามารถดูจากตัวนาฬิกาได้เลยนะครับแต่หากต้องการข้อมูลเนี่ยที่เป็นเชิงลึกเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในแอปพลิเคชันได้นะครับ การกันน้ำระดับ 5ATM ตรงนี้นะครับสามารถใส่ว่ายน้ำเนี่ยได้สบายๆเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเจ้านาฬิกาตัวนี้มันมีระบบไฟฉายด้วยนะครับผมก็เลยลองแตะดูโหสว่างมากเลยครับเพื่อนๆเพื่อนลองดูสิครับเนี่ย มันสว่างขนาดนี้เลยนะครับเหมือนไฟฉายจริงๆเลยอะแต่ผมก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยขนาด 1,000 นิตนะครับซึ่งเป็นความสว่างที่โอ้โหเป็นไฟฉายได้แบบสบายๆเลยนะครับ มีอีกหนึ่งการใช้งานที่อยากแนะนำนะครับ หากเพื่อนๆกำลังจะนอนนะครับ แล้วต้องการใส่นาฬิกาเนี่ยเพื่อดูสุขภาพการนอนนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เราเลื่อนเข้าไปเปิดในโหมดของการนอนหลับก่อนนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆไม่ทำแบบนี้นะครับ แสงไฟจากตัวนาฬิกาเนี่ยจะส่องตาเราอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ สำหรับวันนี้หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษจากทาง Mibro Official นะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ Mibro GS Active ชีวิตไร้ขีดจำกัด เข้ามา เข้ามา Multibox